เดี๋ยวเรามาขึ้นดูนะครับทุกคนขึ้นอีกทีนึงนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
ครับทุกคนพอเราขึ้นหัว คัสซีฝั่งนี้แล้วนะครับทีนี้ก็ ฝั่งนี้มันยังไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับทีนี้ก็ผมก็เลยไล่เช็คระดับน้ำลงไปด้านหลังนะครับว่ามันจะมาเสมอกันตรงไหนนะครับก็คือตอนนี้ก็คือกากบาทตามแนวคัสซีช่วงยาวๆแล้วนะครับทีนี้มันระดับน้ำมันมาเสมอ
ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ดัน ขึ้นไฮดรอลิกแล้วนะครับขึ้นเผื่อไว้เลยนะครับทุกคน ผมขึ้นสลับกันเลยนะครับตอนนั้นฝั่งนี้มัน153นะครับ153ริมรูตัวนี้นะครับริมนอกเกี่ยวจากรูนี้นะครับเกี่ยวจากรูนี้ทีนี้ฝั่งนี้มัน149ครึ่งนะครับ149ครึ่งถึงริมตรงโน้นนะครับเนี่ย ทีนี้ผมก็ดันเผื่อ ดันฝั่งนี้ให้มันได้153นะครับ153 153ครึ่งมันก็ไปประมาณ3เซนนะครับก็จะเอาประมาณ2เซนนะครับทุกคน ตอนนั้น มันก็จะหนีกันประมาณ3เซน150อ้าวแสดงว่าไฮดรอลิกถอย อ๋อ ไฮดรอลิกมันรั่วนะครับไฮดรอลิกมันรั่ว ตอนนั้นมัน149นะครับตอนนี้มัน150ไม่เป็นไรเดี๋ยว รอให้มันนั่นเดี๋ยวผมวัดดูอีกทีนึงนะครับทุกคน ก็ฝั่งนี้ก็153นะครับนี่153ตอนนั้นฝั่งนี้153นะครับฝั่งนี้153ฝั่งนี้149ครึ่งนะครับก็เผื่อมาเยอะเหมือนกันนะครับทุกคน ก็วัดเผื่อมาเยอะเหมือนกัน ก็ตอนนี้นะครับผมได้ปล่อยไฮดรอลิกลงเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่ ตอนนี้ก็ปล่อยไฮดรอลิกแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เอาเป๊ะนะครับเอาใกล้เคียงก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าดันจอให้มันใกล้เคียงก่อนเพราะว่าตอนแรก เราดันออกไปเยอะนะครับเพราะว่าเราต้องเอาตรงคอตรงที่มันหักออกนะครับ151ครึ่งนะครับ151ครึ่งเห็นไหมครับทุกคน151ครึ่งเอาริมนะครับริมนอกนะครับ151ครึ่ง มาดูฝั่งนี้นะครับทุกคน ทำงานคนเดียวก็ลำบากนิดนึงนะ ฝั่งนี้ก็151ยังไม่ครึ่งนะครับ151.3นะครับ151.3ก็เอาให้ได้ใกล้เคียงก่อนนะครับเมื่อกี้นี้มันยังไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาตรงนี้ออกนะครับทุกคนเห็นไหมครับ เนี่ยตรงที่มันหักอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวจะดึงตรงที่มันหักนี่ออกก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูวิธีการทำต่อกันเลยนะครับว่าผมจะทำยังไง ครับทุกคนหลังจากที่ผมดันทะแยงนะครับ ให้ระดับจอมันใกล้เคียงกันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ใช้ไฮดรอลิกนะครับดันตรงนะครับทุกคน ดันตรงตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้รอกเกี่ยวตรงคอนะครับตรงคอ แล้วก็ดึงเข้าไปนะครับเกี่ยวตรงคอแล้วก็ดึงเข้าไปเพื่อที่จะให้หน้าเหล็กมันพลิกออกมานะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะ ใกล้เคียงแล้วนะครับทุกคน เริ่มที่จะใกล้เคียงแล้วแต่ อุปสรรคก็คือลมหมดนะครับทุกคนลมหมดไปถังหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนลมก่อนนะครับ ตอนนี้เริ่มคัสซีก็เริ่มที่จะเข้ารูปเข้าร่องเข้ารอยนะครับทุกคนเริ่มที่จะเข้าร่องเข้ารอยนะครับหน้า เหล็กก็ เริ่มที่จะตรงเริ่มที่จะใช้ได้นะครับนี่ มองดูในกล้องก็อาจจะประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ก็ถือว่าเริ่มที่จะใช้ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ช่วงบ่ายนะครับต้องไปเปลี่ยนลมนะครับนี่ฝั่งที่มันไม่เสียนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือฝั่งที่ไม่เสียนะครับนี่ ฝั่งที่มันเสียเยอะนะครับก็คือฝั่งซ้ายนะครับนี่ ตอนนี้หน้าเหล็กก็พลิกเข้ามาเรียบร้อยนะครับ หน้าเหล็กก็พลิกเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ด้านข้างก็เริ่มตรงได้ที่แล้วนะครับทุกคนก็ถือว่าใช้ได้นะครับทุกคน ก็ถือว่าใช้ได้เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนลมมาเดี๋ยวจะเป่าซ้ำอีกทีนึงแล้วก็ขึ้นไฮดรอลิกแล้วก็ดึงรอกเข้าอีกทีนึงเพื่อที่จะให้มัน เป๊ะมากกว่านี้นะครับทุกคน ครับทุกคนตอนนี้คัสซี ก็เริ่มที่จะเข้ารูปเข้ารอยแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ 70% นะครับได้ประมาณ 70% แล้วนะครับ ตอนแรกก็บิดมาเยอะเลยนะครับทุกคนตอนนี้ก็ฝั่งนี้ผมปล่อยตัวรอกปล่อยตัวดันออกเรียบร้อยนะครับเนี่ยคัสซีก็ตรงดีนะครับ ตรงดีแล้วเดี๋ยวผมจะวัดให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดทะแยงคร่าวๆให้ทุกคนดูก่อนนะครับว่าคัสซี จอแต่ละจอช่องแต่ละช่องเท่ากันหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ทรงของคัสซีก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าทรงมันได้เดี๋ยวจะวัดทะแยงให้ดูนะครับทุกคนก็เริ่มจากมุมโน้นนะครับรูตรงโน้นนะครับแล้วก็มารูนี้เลย151ครึ่งริมรูริมนอกนะครับทุกคน ก็ฝั่งนี้ก็มีรูนะครับเนี่ย แต่วัดคร่าวๆนะครับเนี่ยยังไม่เอานะครับตัวนี้151ริมนอกนะครับ151ริมนอก ก็เอาใกล้เคียงไว้ก่อนนะครับทุกคน ต่อไปก็มาช่องนี้นะครับ ช่องนี้ก็คือรูนี้นะครับ แล้วก็มาริมนี้นะครับ110ครึ่งนะครับริมนอกนะครับทุกคน110ครึ่งริมนอก มารูนี้นะครับ110ครึ่งริมนอก อันนี้ก็ เดี๋ยวนะครับเกาะไม่ดีเท่าไหร่ อันนี้ก็110.4นะครับ110 110.4นี่ก็เกี่ยวจากรูนี้นะครับมาทีละช่องนะครับ เกี่ยวจากตรงนี้แล้วก็มารูนี้นะครับ ตรงนี้92 92.2นะครับริมนอกนะครับ 92.2 ก็เกี่ยวรูฝั่งนี้นะครับ ไขว้มาฝั่งนี้นะครับ อันนี้93ครึ่ง 93.6 นะครับ 93.6 ก็ ไล่มา3ช่องนะครับ ก็เหลือจอนี้นะครับ ทุกคนก็มีเบี้ยวอยู่นิดนึงนะครับนี่ มีเบี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ หาวิธีนะครับ ดันจอนี้ออกนะครับ ว่าจะดันหรือจะดึงยังไงดีนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีต่อกันเลยครับทุกคน ครับก็มาต่อกันเลยครับทุกคนก็ในส่วนของ รอยหักตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้วิธีการดึงออกด้านข้างนะครับ โดยใช้เสา แล้วก็ไฮดรอลิกดึงฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งล่ามโซ่ไว้นะครับ ทุกคนแล้วก็ดึง ก็รอยหักตรงนี้ก็ออกแล้วนะครับ ทุกคนนี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ นี่ตรงนี้ก็ดึงออกเรียบร้อยนะครับ ปกตินะครับ ตรงนี้ก็ตรงแล้วนะครับแนวตรงนี้ก็ตรงไปแล้วนะครับ นี่ตรงนี้ก็ตรงเหมือนกันนะครับทั้งสองฝั่งตอนแรกฝั่งนี้หัก เอียงเข้ามาเห็นเลยนะครับ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะทำการ จับระดับน้ำด้านท้ายนะครับ ทุกคนจับระดับน้ำด้านท้ายแล้วก็ไล่เช็คความสูงต่ำตั้งแต่ท้ายมา จนถึงหัวนะครับ แล้วก็เช็ควัดระยะจอซ้ายขวา ถ้าได้ปุ๊บก็จะทำการไล่เก็บงาน ไล่ตัดเหล็กที่เชื่อมติดกับคัสซีไว้เหล็กฉากนะครับ ตัดออกแล้วก็ ไล่เจียไล่แต่งนะครับ แล้วก็ลองช่วงล่าง